อีกเรื่องหนึ่งอย่างเช่นการใช้พวก Facebook อย่างนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นอันหนึ่งที่เป็น ปัญหายุคบริโภคนิยม ก็คือยุควัตถุนิยม คนเห่อตามสมัยนะครับ ถามว่า Facebook นี้ในแง่พุทธศาสนามันแย่ไหมมันก็ไม่แย่หรอกนะ แต่ว่า สิ่งแรกก็คือต้องทำให้คนเข้าใจก่อนว่า Facebook มันมีจุดมุ่งหมาย มันสามารถ ใช้ในการพัฒนาคนได้ยังไงอ่ะ อย่างเช่นว่าถ้าเราไม่ทราบนะครับ เราก็ใช้ ผมจะโยงเรื่องปัจจัยสี่ เราก็สักแต่ว่า จะไป หาบ้านดีๆนะ ถ่ายรูปบ้านของเราแล้วเอาไปลง Facebook อย่างนี้ ไปหาเสื้อผ้าดีๆมาใส่นะ เพื่อที่จะถ่ายรูปแล้วลง Facebook แล้วมาหาอาหารอะไรเนี่ย ซึ่ง พูดตรงมันไร้สาระนะครับ ในการที่จะไปโปรโมทช่วยกันประชาสัมพันธ์เรื่องเหล่านี้ แต่ว่า Facebook มันจะมีประโยชน์ก็ต่อเมื่อมันเอามาใช้ในแง่ของการให้ความรู้กันนะ ผมอยากเปรียบเทียบเรื่องนี้กับ นักปราชญ์ในยุคกรีกนะครับ อย่างเช่นพวกเพลโตเนี่ยนะ ขอพูดเรื่องรัฐ รัฐหมายถึงว่าประเทศเนี่ยนะครับ สาธารณรัฐ บอกรัฐเนี่ยสามารถทำให้คนพัฒนาได้ อย่างเช่นว่า คนอยู่ในที่ที่กันดารนะไม่สามารถพัฒนาชีวิตตัวเองได้ หมายความว่านะ ชีวิตเขาเกิดมาแล้วเขามีความสุขก็จริงอะแต่เขาก็จะตายไปสักพัก ไอคนที่เกิดมาใหม่ก็ไปใช้ชีวิตอย่างนั้นแหละครับทำงานไปเรื่อยๆแล้วสักพักก็ตาย ไม่ได้พัฒนาปัญญา ความจริงอันนี้มันเป็นจุดหนึ่งที่ตรงกับพุทธศาสนานะครับ ผม อยากจะบอกว่าความจริงพุทธศาสนาไม่ได้ส่งเสริมความสงบนะครับ หลายคนนะบอกว่าเฮ้ยเบื่อสังคม เมืองกรุงนะครับ อยากจะไปขี่ควายอยู่ข้างนอกไปอะไรเนี่ย แล้วบอกว่าอยากจะไปปลูกพืชปลูกมันอยู่ในบนภูเขาอยู่อะไรให้มันสบายไปอย่างนั้น การพูดอย่างนี้อาจจะไม่ได้ถูกเสมอไปนะครับ เพราะว่าปัญญาคุณไม่ได้พัฒนาไง พุทธศาสนาไม่ได้เน้นแต่ว่าให้สังคมมันมีความสุขอย่างเดียว ผมบอกมันเหมือนกับกฎหมายนะครับ ถามว่าใช่แหละ ถ้ามันมีความสุขมันก็ดี มันจะได้เป็นพื้นในการพัฒนาปัญญา แต่ถ้าเกิดว่ามันมีความสุขแล้วมันเฉยนะครับ ยกตัวอย่างง่ายเหมือนควายที่บอกว่า อยู่ในนาแล้วมีโอกาสได้นอน บนเทือกได้กินหญ้ากินอะไรสักพักก็ อยู่ไปอย่างนี้นะครับ ถามว่าชีวิตมันมีความสุขไหมมันมีนะครับ แต่ว่าชีวิตมันไม่พัฒนา พุทธศาสนาเหมือนกันพุทธศาสนาไม่เอาด้วยหรอกกับชีวิตที่มันไม่พัฒนา หมายถึงว่ามันจะจนยังไงหรือมันจะรวยยังไงนะครับ แต่ว่าการศึกษาเนี่ย มันพัฒนาคนได้ เราต้องมีการศึกษาไงเห็นไหมถ้าในแง่ของศาสนาก็คือคนจะต้องศึกษาปริยัติแล้วไปนำไปสู่การปฏิบัติเพื่อจะได้พ้นความทุกข์เห็นไหมนี่เป็นการพัฒนาไอ้เรื่องปัญญานะครับ หมายถึงว่าถ้ามีความสงบอย่างเดียวมันไม่พอ ทีนี้ในเรื่องรัฐเนี่ยนะครับ ที่บอกผมเปรียบเทียบจะเปรียบเทียบ Facebook นะฮะ พวกนักปราชญ์กรีกเนี่ยนะเขาก็จะบอกว่ารัฐหรือสาธารณรัฐเนี่ยนะเป็นที่ที่ทำให้คนพัฒนาหมายความว่าถ้าคุณอยู่ในบ้านนอก คุณไม่มีโอกาสพบปะบัณฑิตพบนักปราชญ์ชีวิตก็จะพัฒนาน้อยในเรื่องของปัญญานะครับ แต่การที่ได้เข้ามาอยู่ในรัฐนะ แล้วมีโอกาสมีเสรีภาพที่จะถกเถียงกันนะครับการถกเถียงนี้มันเป็นการสร้างปัญญานะครับสร้างเหตุผลเพราะในฐานะที่มนุษย์มีเหตุมีผลเป็นพื้นฐานอยู่แล้ว การได้ถกเถียงกันได้พูดคุยเจรจากันนะครับหาทางออกแก้ปัญหาชีวิตแก้ปัญหาสังคมเนี่ย สิ่งเหล่านี้จะสร้างประสบการณ์คุณและทำให้คุณเป็นคนที่มีคุณภาพมนุษย์จะสามารถพัฒนาตัวเองได้ก็ต่อเมื่อเข้ามาอยู่ในรัฐ แล้วก็ใช้เสรีภาพอย่างนี้ในการพูดคุยเจรจาถกเถียงกัน ทีนี้ผมอยากจะพูดในเรื่องของ Facebook นะครับ เราจะพูดเรื่องนี้กับ Facebook ก็ได้อย่างเช่นว่ามนุษย์จะพัฒนาตัวเองได้ก็จะต้องเข้ามาอยู่ในโลกของ Facebook นะฮะแต่ว่าการเข้ามาอยู่ในโลกของ Facebook นี้ไม่ใช่ว่า มาเที่ยวหาแฟนนะมาเที่ยวนัดกันไปเที่ยวไปกินข้าว ไปนินทาคนอื่นนั่ง แบบแชทกันในเรื่องไร้สาระเรื่องอะไรเนี่ยนะครับแต่ว่า Facebook ในที่นี้เนี่ยถ้าเปรียบเทียบกับรัฐที่นักปราชญ์กรีกเขาพูดนะ หมายถึงว่าคุณจะต้องใช้ Facebook นี้ในการกระจายความรู้ ใช้ Facebook นี้ในการถกเถียงปัญหาต่างๆอย่างเช่นนะครับเช่นว่า อาจจะมีการปลองดองเนี่ยปลองดองดีไหม มีการเสนอความเห็นกันครับถกกันในกลุ่มเพื่อนที่เป็นเพื่อนคุณน่ะ อย่างโทษประหารอย่างนี้นะที่มันเป็นข่าวดังอ่ะเราควรจะยกเลิกไหมเพราะว่ามันมีความทารุณมันทำให้คนหยุด ชีวิตในการพัฒนาตัวเองเนี่ยมาถกกันนะอย่ามาคิดนะครับว่า คุณไม่มีส่วนอะไรในการสร้างสังคมหรอก คุณช่วยได้นะครับ ช่วยได้อย่างในแง่ของ เรื่องการพัฒนาปัญญาเนี่ย พุทธศาสนาหรือประชาธิปไตยหรืออะไรก็ตามเนี่ยมันจะพัฒนาได้ก็ต่อเมื่อคนมีปัญญาเท่านั้นนะ